สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมให้คุณครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะแล้วแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ
อาจจะ กินไม่ใช้ได้เลยครับ
แขนคุณเป็นไรครับ
เป็นไรอะ
แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนได้ไหมครับ
มุกฝืด <laughs> ฉันนั่นค่ะ
ผมทิวนะครับ
วันนี้ผมจะมาร้องเพลงให้ฟังครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
จะมีแต่ควายควายควายเท่านั้น จะมีแต่ควายควายควายอย่างเดียวถึงเอาเถอะไว้
เฮ้ยแกคนนั้นเขามองแกอะ
ฉันว่านะโรคจิตแน่เลยแก
ขอจีบหน่อยได้ไหมครับ โอ้ได้ค่ะ ชื่อเจสซี่นะคะ อยู่โรงเรียนอับสรสวรรค์ค่ะเบอร์โทรหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะคะ โอ้ ซีฝากไว้บอกเจสซี่หน่อยว่าเราชอบอะ
ได้เลยเพื่อน นี่เจสซี่ซีนบอกว่าเธอก็อ้วนตาก็เตะดำก็ดำยังใส่กางเกงในตัวเดียวอีก
หืมกูอย่างนี้เหรอเดี๋ยวเจอ
เราบอกกันแล้วนะเพื่อน
ขอบใจมากนะเพื่อน นายใจดีจริงๆ เฮ้ยคนนี้น่ารักอ่ะจีบเลย
อุ๊ยเขาเพิ่มเพื่อนเรามา สงสัยน่าจะจีบเราอะ
อุ้ยเราขอ
เนี่ยส่งข้อความมาแล้วอยากเห็นหน้า
อืม
เฮ้ยขอโทษครับ
เออไม่เป็นไรค่ะ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นมายากลให้คุณดูโอ้ดีใจจังค่ะดูนะครับดูนะครับ ผมเพียง นี่ครับผมให้คุณโอ้จำได้ไงคะ อ้าแมงสาบ อ้าใครปิดไฟ